今ささくらいやって延長戦されたしてメイディは愛想垂れ流し心愛憎ドラマチック。
ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาว Roblox ทุกท่านด้วยครับ ก็อยู่กับผม Thanight ครับ ก็อยู่ใน map อ่า Kram Life ครับ ใน part ที่สองครับ ก็จาก part ที่แล้วเราไปทำอาชีพพวก hunter ครับ ก็ part นี้จะมาทำพวกฟาร์มครับ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูเลยว่ามันได้รอบละเท่าไหร่ มาไกด์วันนี้ ก็ตรงนี้ไม่ไอ้เคอรี่ตรงนี้เดินมาหน่อยก็นั่นแหละถึงละ แต่ผมขี้เกียจเดินไงวิ่งเอ้ยขี่จักรยานเอาเออไหนดูดิทำอะไรมั่ง มา มีเคียวเกี่ยวข้าวแปดบาทเหรอ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะที่รดที่รดน้ำเหรอโอเคแปดบาท อันนี้สองบาทเหรอ ต้นทุนที่จะถูกไหมเนี่ย โอ้คุ้มไหมลุง เออฮะ จากที่ผมศึกษามาเนี่ย ไปดูมาแล้วนะ ต้องซื้อเจ้านี่ก่อนนะ เราซื้อเคียวเกี่ยวข้าว ซื้อเจ้านี่ปุ๊บ อ่ะ โอเคทำฟาร์มเลย ไงต่อมั้งเนี่ย รู้สึกว่าจะต้องใส่ดินเปียกนี่เหรอ อ๋อใช่ชัดเจนมารู้สึกว่ารดน้ำต้นไม้ อ่ะ ก็เหมือนเวลาเรารดน้ำต้นไม้เวลาตอนเช้านะ ใช่ เหมือนรดน้ำอะ เดี๋ยวก็โตเองอะ เฮ้ยผมเดานะ มาแล้วรอเวลาใช่ไหมเดี๋ยวไปดูข้างในมีอะไรมั่ง ข้างในโรงนาเนี่ย เออ เดี๋ยว หลังจาก part ที่แล้วนะ รู้สึกว่าผมมาเซิร์ฟนี้ผมเห็นว่ามันสิบบาทนะไอ้ที่ขายนั่นน่ะ ขายเนื้อเขาไปแล้วอะใช้สี่อันเหรอข้าวสี่อัน แล้วมันขายได้เท่าไหร่อะรอบละฮะรอบละร้อยเหรอโอเคเงินดีกว่านี่อีก เงินดีกว่าอี <laughs> ล่าสัตว์อีกเลย โอเค มา มาเก็บข้าวหน่อยดิ โอเคเดี๋ยว หมุนไป ใครมาเลยแถวนี้วะเดี๋ยวนะ โอเค หมุนไปเรื่อยๆ โอเค เอาไว้ในเอ๊ะ นี่อะไรวะ ซ่อม ต้องไปเอากระเป๋าซ่อมอีกอะ แล้วก็รู้สึกว่าเอามาไว้ตรงนี้วะ รอบหนึ่ง โอเคเยอะอยู่นะเนี่ย วนดิ รู้สึกอันนี้โอเคเสยเนี่ยสต็อกมีทั้งสิบ ซื้อมาเลย อืม มีคนแย่งพื้นที่ปลูกอะ อ๋อ นี่กระถางไอ้ที่รดน้ำอย่างนี้เองอะ ไม่รดไม่รดต้นไม้ต้นไม้เหรอ เอารดดิน ฮะ รดดินนี่เอง โอเคปลูกเป็นไร่อะไรเงี้ย รอไปตักน้ำรอกัน เอ้ย เดี๋ยวน้ำแม่น้ำตรงนี้เหรอ ไหนดิรอโต โอเคโตทีอัน เก็บเก็บ สอง ไม่แน่ใจว่าสามารถขโมยได้ป่ะนะอันนี้ ไปเก็บที่เหลือกัน หวังไว้วันนี้จะไม่ขโมยนะสองนั้นนะ มาดูดิ หมุนไป <laughs> หมุนต่อไปนี่นะ สต็อกเหลือเท่าไหร่แล้วนะ อาชีพนี้สึกเงินดีกว่ารอบที่แล้วนะ เดี๋ยวดูดิว่าจะมีอาชีพอื่นอีกโลกเออะไรเดีย อิเล็กทรอนิกส์กับไอเหมืองอะ builder โอเค ทำต่อไป ไหนก็เงินเยอะแล้วเดี๋ยวลองไปเบิกโรงแรมหรูนี่ <laughs> โอเค โอเคอีกรอบนี้กัน ลุงอย่าเพิ่งหลับ <laughs> ให้ทำอีกสักก่อนลุง รดน้ำไป นะ โอเคต้องน้ำตรงนี้มั้ง น้ำตรงแม่น้ำนี้ไม่ได้เหรอ เออขึ้นยากจริงตรงนี้ โอเค เดี๋ยวตัดอีกทีนึง เออให้ตายเถอะจักรยาน ตกน้ำอีกแล้วเหรอ เดินไปก็ได้ปะ โอเคในที่สุดก็ถึงโรงแรมที่แพงสุดแล้ว ดูดิ โอเคดูว่าห้องห้องไหนต้องเป็นไง ห้องข้างในเอาสักชั้นสามแล้วกัน อ่ะ ชั้นสองนี่นับเป็นชั้นหนึ่งอะของโรงแรมเหรอ อ่ะ ไม่หนึ่งก็ได้ นะ ห้องไหนก็ได้ห้องนี้กัน มาดิห้อง <coughs> ฮะห้อง ไฟสึกแคบจังวะโอเคโอ้ไม่แคบว่ะ ห้องโอเคนะเนี่ย ถือว่าโอเคอะห้อง มีห้องน้ำให้ เออ ปวดท้องอะ แล้วห้องนอนนี่ ห้องนอนไหนอะ นี่เหรอโอ้ห้องกว้างอยู่เนี่ย เออ รู้สึกเหมือนจะเพิ่มไวด้วยการนอนเนี่ยเดี๋ยว เพิ่มไวด้วย อ่ะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไหนดูดิ แบบนี้เขาทำมาดีนะ อืมไฟแบบ โอเค นี่ได้อยู่ ถือว่าคุ้มค่าการทำงาน อืม เราดูได้เหรอดูทีวีไม่ได้โอเค โอเคเดี๋ยวอาบอาบน้ำเหรอ ฮะ เอ้ยอาบได้ เราเปิดน้ำดีกว่า เปิดได้เหมือนกันนะ โอเคน่าจะต้องโอเค ไงต่อดีอะห้องอะไรอีกอะ โอ้มีห้องรับแขกด้วย โอเค ถือกว้างนะเนี่ยชั้นหนึ่งเนี่ย โอเค ถือว่าอาชีพฟาร์มได้ทีละร้อยโอเคอยู่นะ ทีละร้อยรอบหน้าเดี๋ยวลองไปดูไอ้นั่นนี่ เหมืองนี่เป็นไงมั้ง โอเคเดี๋ยว ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะ